สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วค่ะ วันนี้นะคะ มีคนเรียกร้องให้ป้าแป๋วเข้าครัวกันเยอะเหลือเกินป้าแป๋วก็เลยเนี่ยวันนี้จัดไปเลยค่ะป้าแป๋วจะมายำหอยนางรมนะคะ หอยนางหอยนางรมของป้าแป๋วนี่นะคะป้าแป๋วก็ซื้อมาแบบที่เขาแกะแล้วนะคะ นี่ไง ตัวโตเบิ่มเลยค่ะอันนี้ป้าแป๋วใช้สามร้อยกรัมนะคะ ใช้หอยนางรมสามร้อยกรัมสามร้อยกรัม แล้วก็เครื่องปรุงนะคะป้าแป๋วหลักๆวันนี้ป้าแป๋วจะยำหอยนางรมใส่วาซาบิสดนะคะป้าแป๋วก็จะมีนี่ค่ะวาซาบิสดแบบฝนหยาบนะคะป้าแป๋วฝนแล้ว แล้วก็มีเนี่ยค่ะ พริกเผานะคะพริกเผา แล้วก็มีหอมแดงซอยกระเทียมซอยแล้วก็มีเนี่ยค่ะน้ำมะนาว น้ำปลา นะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลแล้วก็มีตะไคร้ซอยแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะคะพริกขี้หนูหรือพริกแดงซอยนะคะ บ้านเรานะคะจะมียอดกระถินแต่ป้าแป๋วไม่มียอดกระถินป้าแป๋วจะมีฝักกระถินอยู่ป้าแป๋วก็เลยใช้ฝักกระถินเนี่ยมาหั่นเป็นฝอยอย่างนี้ค่ะหั่นฝอยเพื่อที่เราจะเอาไปใส่ยำนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะเครื่องปรุงของเราค่ะเรามาปรุงกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาปรุงน้ำยำกันก่อนนะคะมาปรุงน้ำยำกันก่อนค่ะป้าแป๋วก็จะใส่เนี่ยค่ะ สามร้อยกรัมของป้าแป๋วเนี่ยนะคะหอยนางรมสามร้อยกรัมป้าแป๋วป้าแป๋วก็เนี่ยค่ะรสชาติก็แล้วแต่ใครชอบนะคะเราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่มากนะคะป้าแป๋วก็จะใส่ป้าแป๋วชอบรสจัดจ้านหน่อยป้าแป๋วก็จะใส่แบบจัดจ้านนะคะแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาเข้าไปพริกเผานะคะแล้วก็พริกขี้หนูหั่น นะคะ แล้วก็หอมหอมซอยกระเทียมซอยนะคะ หอมซอยกระเทียมซอยเห็นชัดไหมคะ แล้วก็น้ำปลานะคะน้ำปลานี่ป้าแป๋วก็กะเอารสชาติตามเราชอบนะคะ รสชาติตามเราชอบเลยค่ะน้ำปลา น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะแล้วแต่ใครชอบหวานชอบไม่หวานนะคะรสชาติตามเราชอบป้าแป๋วก็จะใส่แค่นี้ค่ะ ค่ะ อ๋อน้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวนี่ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ ตอนแรกเราก็จะป้าแป๋วก็จะใส่สักประมาณช้อนโต๊ะก่อนค่ะประมาณช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็คน เครื่องยำเราให้เข้ากันนะคะ ป้าแป๋วคิดว่าจะใส่น้ำพริกเผาอีก นะคะป้าแป๋วจะใส่น้ำพริกเผาเข้าไปอีกคิดว่าไม่พอ แล้วแต่รสชาติใครชอบนะคะชอบมากชอบน้อยชอบเผ็ดจัดจ้านจี๊ดจ๊าดขนาดไหนเราก็ใส่ตามที่เราชอบค่ะ แตะน้ำพริกเผา ให้เข้ากันนะคะ แล้วถึงเวลาเอาตัวเจ้าหอยนางรมเราเนี่ยลงลงไปคนนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โหตัวโตเบ้อเร่อเลยวันนี้ป้าแป๋วใช้แบบตัวโตเลย เนี่ยค่ะ คนเบาๆนะคะเขาจะช้ำซะก่อนค่ะ อือหือน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะเราก็ใส่นะคะหอมเจียวเข้าไปเลยเห็นไหมคะน่าทานไหม อือหือป้าแป๋วคิดว่ารสชาติยังไม่จัดจ้านนะคะ ป้าแป๋วจะใส่พริกเข้าไปอีกแล้วแต่เราชอบนะคะใครชอบเผ็ดชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็แล้วแต่รสชาติเราชอบค่ะ เห็นไหมคะ จัดจ้าน คนเขาแบบเบาๆนะคะ เพราะเจอหอมกระเทียมเจียวเข้าไปเราจะใส่อีกรอบหนึ่งนะคะหอมเจียวกระเทียมเจียวค่ะ เนี่ยค่ะสุดท้ายป้าแป๋วก็จะใส่ เนี่ยค่ะ ใส่อ่า ฝักของ อ่า อะไรนะผักยอดกระถินผักกระถิน ใส่เข้าไปเพราะเราไม่มียอดเราจะใส่ฝักเข้าไปค่ะเห็นไหมคะ นี่ น่าทานไหมสุดท้ายป้าแป๋วก็จะใส่วาซาบิเข้าไปแบบเน้นๆเลยนะคะ เนี่ยจะใส่แบบเน้นๆเลย แล้วแต่เราชอบนะคะใครไม่ชอบวาซาบิเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะง่ายๆนะคะ ยำหอยนางรมของป้าแป๋วนะคะยำหอยนางรมขึ้นจมูกของป้าแป๋วก็โอเคแล้วค่ะคันเซแล้วค่ะ หอยนางรมตัวโตๆแล้วก็วาซาบิขึ้นจมูกจ๊าบจ๊าบอือหือ เห็นไหมคะ หอยนางรมญี่ปุ่นนะคะอาหารสดของญี่ปุ่นนี่เขาจะมีเยอะ มีเยอะป้าแป๋วไม่รู้จะทานอะไร โอเคค่ะรสชาติจัดจ้าน นะคะสุดท้ายเราก็โรยนี่ค่ะหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ สุดท้ายเราก็โรยหอมเจียวกระเทียมเจียวเข้าไปค่ะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ มาป้าแป๋วจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ยำหอยนางรม สูตรป้าแป๋วนะคะ ค่ะ เรามาชิมกัน ป้าแป๋วจะชิมให้ดู โอ้โห รสจัดจ้าน รสจัดจ้านน่าดู ป้าแป๋วก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะ น้ำ
ฉ่ำ
อืม อืม วาซาบิ อืม ได้ใจจริงๆ อร่อย ลองไปทำทานดูนะคะ และหลานป้าแป๋วทั้งหลาย วันนี้ป้าแป๋ว วันนี้หยุดค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ทำทานเนี่ยวันนี้ อากาศก็กำลังดี เห็นไหมคะ อือหือ โอ้ย เน้นๆเลยค่ะ
เนี่ย
อืม อืม เอาแค่ยอดกฐินนะคะ เอาแค่ยอดกฐิน กับหอมเจียวก็พอแล้ว อือหือ มา หืม วาซาบิ ค่ะ หอมเจียว วาซาบิขึ้น หือ มาอ้าม หือ ทานกับป้าแป๋ว ฟินมาก อืม ไม่มีใบเราก็ใช้ฝักแทนได้นะคะ อาหารนะคะ มันไม่มีการตายตัว มันไม่มีการตายตัว ขอให้เรารู้ว่าหลักที่เราจะปรุงมีอะไร ต่อไป เราก็ไป เราก็ไปต่อยอดเราเองนะคะ ว่ารสชาติของเราเราชอบรสชาติแบบไหน เราก็ไปต่อยอดเราเองค่ะ ง่ายๆ อือหือ ตัวนี้ตัวโตนะคะ นี่ <laughs> อืม นี่ก็เป็นนี่นะคะ หอมญี่ปุ่น ป้าแป๋วหั่นเป็นฝอย ป้าแป๋วชอบทาน เอามาทั้งต้นโตๆมันทานยาก ป้าแป๋วแก่แล้วป้าแป๋วฟันไม่ดีก็ต้องหั่นเป็นฝอยอย่างนี้ค่ะ อืม ทาน อืม อืม ให้ว่ายังไงดีนะคะ ป้าแป๋วทานเผื่อแล้วนะคะ นี่ หอมเจียวหน่อย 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 อืม สุดยอด ก็ถึง อืม หอม อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก แขนเสื้อป้าแป๋วเข้าไปเกี่ยวไอ้นั่น หอยนางรมญี่ปุ่นนี่มีเยอะนะคะ เยอะเยอะ ตลาด ตลาดสดขาประจำของป้าแป๋วอะ โอ้ลูกแม่ <laughs> ร่วง <laughs> เบิ้ลสองเลย อืม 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 ตัวนี้ ตัวโตๆเลยค่ะ อืม อืม วาซาบิ อืม ได้ความแซ่บ ความแซ่บขึ้นจมูก มาป้าแป๋วทานเผื่อนะคะ อืม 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 เนาะ รู้ว่ามันเผ็ดก็ยังกินอีก อะไรของป้าแป๋วเนี่ย อืม อืม วาซาบิสดนะคะ มันเข้ากัน กับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด กับสมุนไพรของบ้านเราอะค่ะ เขาจะเข้ากันดีก็เป็นพี่น้องกัน <laughs> เขาเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่ปางก่อน นี่ อืม เค็มเจียว หอมเจียว อืม อืม โอชิเดส อืม ฝนตกค่ะข้างนอก อืม โอ้ยไม่พอ คือว่าน้อยไป สองแพ็คแบบเขาแกะแล้ว แบบเร่งด่วนป้าแป๋ว อยากทานไงคะ ลูกนี้ ลูกนี้โตมากเลยมาช้อนนี่ของป้าแป๋วมีคนถามนะคะป้าแป๋วจะมีช้อนสำหรับทานซุปแล้วก็เป็นช้อนที่ทำสลัดแต่เขาจะดูคล้ายๆกันนะคะ แบบนี้ค่ะป้าแป๋วชอบเขาใหญ่ดี อืมอืม ลืมหอมเจียวอีกละ อืม อืม จับหอมเจียวเข้าไป อืม อืมโรยเข้าไป อร่อยลองทำทานดูนะคะสูตรป้าแป๋ว โอชิ อืม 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 ขึ้น สุดยอดเลยป้าแป๋วใส่เยอะวาซาบิเมื่อกี้เห็นไหมคะ อืม หอมเจียวเข้าไป เน้นๆ อืม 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 โอ๊ยป้าแป๋วนี่ก็ เนาะ แต่มันอร่อยค่ะ มันขึ้นมันจี๊ดก็จริงนะคะแต่มันอร่อย มันบอกไม่ถูก ภาษาอีสานบ้านป้าแป๋วนะคะเขาจะเอิ่นว่ายาม หูว่าเพชรแห้งกินกันยามนั่นยาม <laughs> มา กินเสร็จป้าแป๋วก็ไปทำงานต่อ ธุระต่อมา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  อืม อืม โออิชิ อืม อืม โออิชิเดส อืม <laughs> อืม อืม หอมตะไคร้นะคะ หอมตะไคร้หอมวาซาบิ แล้วก็หอมหอม หอมแดงแล้วก็เอ่อเครื่องเทศบ้านเราอะค่ะ เขาจะเข้ากันแบบกลมกล่อมเวลาเคี้ยวเนี่ยเอ่อหอยนางรมใช่ไหมคะก็จะแตกในปากว้าบออกมาหวานใส่กระถิน แล้วก็รวมกับกระเทียมโอ้หอมเจียวนะอื้อหือมันสุดยอดไปทำทานดูนะคะ แล้วหลานป้าแป๋วไปทำทานดูนะคะ อืม อืม วาซาบิ อืมหอม สูตรนี้รับรอง ไม่มีวาซาบิสดแบบป้าแป๋วนะคะ ก็ใส่วาซาบิธรรมดาก็ได้ค่ะ อืม กิน กินนี่เวลานะคะเนี่ย ป้าแป๋วจะไปธุระก็เลย รีบ อืม อืม เจอน้ำ วาซาบิมันอยู่ในน้ำ อืม ว้า โอ้ยชิแซ่บ อร่อย อืม เห็นป้าแป๋วใส่ใช่ไหมคะวาซาบิเมื่อกี้ เยอะไหมเยอะเนาะ อืม ขนาดนั้นแหละ อืม ไว้ไว้ไว้ อืม แซ่บแซ่บ ไม่พอ คราวหน้าทำเยอะๆ เดี๋ยวคราวหน้าป้าแป๋วไปสั่งร้านปลาไว้ ร้านอาหารสดของป้าแป๋ว ให้เขาเอาเป็นลูกไว้ให้ อืม อืม ไออีตอนสดนี่นะคะ วาซาบิเน้นๆ อืม เน้นๆวาซาบิ แม่เจ้า อืม อร่อยมาก อืม โอ้ย เปรี้ยว เปรี้ยวมะนาว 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 เผ็ดวาซาบิ ดูหน้าป้าแป๋วดูดิ เห็นไหมคะ เห็นนะ ดูหน้าป้าแป๋ว เห็นไหมคะ <laughs> อืม อืม โอเคค่ะ ป้าแป๋วมาชิมให้ดูแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ป้าแป๋วรักทุกคนนะคะ ไอสเตริโย บ๊ายบาย